สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยุพินคนทำสวนทำเกษตรนะคะ ยุพินพาท่านผู้ชมมารับชมสวนตะไคร้ค่ะเนี่ยค่ะสวนตะไคร้อายุเดือนครึ่งแล้วค่ะใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนที่จะฉีดยางามทั้งตะไคร้งามทั้งหญ้าเลยค่ะหญ้าขึ้นคลุมตะไคร้ปัญหาก็คือว่าตะไคร้สวนนี้แปลงนี้ คือยุพินเอารถแมคโครมาตักเลนขยงดินนะคะทำให้พื้นดินไม่เรียบ ปัญหาก็คือว่ายุพินไม่สามารถที่จะตัดหญ้าได้ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีดนะคะ ฉีดหญ้าในสวนตะไคร้ก็ใส่ในผสมยาฆ่าหญ้าผสมน้ำในอัตราส่วนที่น้อยค่ะ แล้วก็พายเป้ค่อยๆฉีด จะฉีดช่วงที่ไม่ค่อยมีลมนะคะ ถ้าตอนไหนลมแรงจะไม่ฉีดเพราะว่าละอองยาจะปลิวไปโดนกอตะไคร้ใบตะไคร้ทำให้ตะไคร้ตายค่ะ ฉีดก็ต้องระมัดระวังในการฉีดนะคะเนี่ยค่ะยาฆ่าหญ้าสามารถที่จะฉีดหญ้าในสวนตะไคร้ได้นะคะ ไม่ทำให้ตะไคร้ตาย ฉีดด้วยความระมัดระวังนะคะหญ้าที่อยู่ใกล้กอตะไคร้ก็จะมีมั่งนะคะ แต่มีไม่เยอะเราก็มาเดิน พอหญ้าตายแล้วเราก็มาเดินถอนออกอะค่ะเนี่ยค่ะ ฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนตะไคร้ท่านผู้ชมก็จะสงสัยว่าฉีดได้เหรอ สามารถฉีดได้เหรอ ไม่มีสารตกค้างเหรอ ฉีดได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตะไคร้มีอายุ 6 เดือนถึง 7 เดือนถึงเก็บเกี่ยว แต่ตอนเนี้ยตะไคร้อายุได้เดือนหน่อยๆ เราก็สามารถที่จะฉีดได้ เพราะว่าต่อไปยุพินจะไม่ฉีดแล้วยุพินจะตัดหญ้าแทนค่ะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยุพินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุพินทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ